วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหม ให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้แม้เสี้ยวนาทีให้เป็นคนดีที่ได้ทบทวนรอบนความหวังที่เป็นโอกาสสักครั้งให้ฉันได้ลืมตาอีกสักทีแต่จากนี้ชีวิตที่มีถูกปิดบัญชีไม่เหลือแม้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งจะได้ไหมที่รัง
โอ้โห
ที่คอยดึงฉันไว้จากความมืดมน
ที่นี่เหรอ โอ้โหหรูซะขนาดนี้เนี่ย แพงปะเนี่ย
กับความเสียใจ
เฮ้ยไม่แพงหรอก มีของอร่อยๆเต็มที่เลยอยากสั่งอะไรจัดไปเลยเพื่อน
เหรอ
ของอร่อยเยอะร้านเนี่ย ไป เฮ้ยมา เต็มที่เลยวันนี้
นั่ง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 
แกอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยนะเว้ย
โอเคขอบใจมากเพื่อน
เออ อยากกินอะไร
โอ้ย เออพูดถึงฟาอิส
สั่งได้เลย
พาข้ามาในร้านดีๆแบบนี้เนี่ย เนื่องในวาระอะไรวะ
เออนะอ่ะพี่ครับ ขอเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตอย่างละชุดก่อนนะครับ เอาอะไรเพิ่มไหม
แค่นี้แค่นี้นะ
เอาแค่นี้ก่อนครับ เออ ทำเป็นไก่ไม่ได้ฉันรู้นะว่าแกเนี่ยไปสมัครงานแล้วตกงานใช่ไหมเขาไม่รับไง ฉันเนี่ยก็เลยพาแกไปเลี้ยงย้อมใจหน่อยวะ
แกนี่รู้ข้าจริงๆเลยนะ
เออ
รู้ใจจริงๆข้าจะบอกอะไรให้ข้าจะทำไงได้วะ ประเทศนี้มีแต่เส้นสายเยอะไปหมด อือหือถ้าไม่รู้จักกันมาก่อนนะนะ ไม่มีทางจะสอบผ่านนะนะ ข้าเนี่ยงงเลย จะให้ข้าไปเรียนทำไมวะ จบมาก็ต้องมาติดเรื่องอะไรเนี่ยเส้นสายอะไรอีกนี่อีก
โอ้ย
เออ
ก๊อต ใจเย็นเว้ย ฉันพาแกมาเลี้ยงในวันเนี่ยอย่าให้แก relax ผ่อนคลายที่สมัครงานไม่ได้ไม่ใช่มานั่งเครียดอะไรแบบนี้ตายกันพอดี
ได้เพื่อนก็ได้เพื่อน
relax หน่อยเพื่อน relax หน่อย ขอบคุณครับโอ้โหเป็นไง
เฮ้ยเพื่อน
น่ากินทั้งนั้นเลย
น่ากินว่ะ โอ้โหนี่รู้ใจจริงๆเลยงั้น
ต้องกินให้หายเครียด
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนะรออย่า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 พึ่งอย่าพึ่งรอก่อนเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนกินพร้อมกันนะ
โอ้ยจ้าประคนอนามัย
โอเค
เออฉันจะไม่กินเลยนะ
รอก่อนอย่าพึ่ง
โอเคเดี๋ยวฉันรอเดี๋ยวฉันรอ เดี๋ยวรอเลย
โหเล็กนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อ้าวว่าไงเพื่อน
เฮ้ยมีอะไรจะบอกว่ะ รู้จักครูลิกป่ะ ครูลิกอะครูลิกอะ
ครูลิก
ที่เคยสอนที่มหาวิทยาลัยไง
อ๋อสอนมหาลัยอ๋อ
เออ
พอจำได้แล้วฉันสอบว่าฉันเคยไปสอบสัมภาษณ์กับเขาอยู่อะใช่ป่าวะ
นั่นแหละคงจะใช่อะแหละ
ทำไมอะ
คืองี้เว้ยเมื่อกี้ตอนที่ข้าเข้าไปล้างมืออะนะ
อืม
ระหว่างทางอะข้าเห็นครูลิกเขานั่งอยู่ตรงโต๊ะระหว่างทางไปห้องน้ำเว้ย
อ๋อ มากับภรรยาใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่เขามาคนเดียว
มาคนเดียว
รู้ป่ะนั่งเหงาอยู่คนเดียวอย่างนั้นอะวันนี้คงมาสายเหงามั้ง
สายเหงา
เออ
เฮ้ยไม่มั้งปกติแกสายฮาไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้มาเหงา
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันรู้ละ
อะไรกัน
<laughs> ถึงเวลาแล้วเว้ย ที่ฉันเนี่ย จะต้องคืนความสุขให้ประชาชนซะหน่อยแล้ว
อะไรนะ แกจะกู้ความสุขเหรอ มันจะได้สักกี่ปีเชียววะ
เอ้ยใจเย็นก่อน ฉันกลัวว่าเราเนี่ย จะทำให้ละครสอนคนฉายไม่ได้ฉันว่าเราเปลี่ยนเรื่องคุยกันก่อนดีกว่าไหม
เออว่ะเออจริงด้วยลืมลืมลืมโทษทีโทษที เอางี้ เพื่อนเอ้ย
ว่า
เราไปหาครูกันดีกว่าเอาเปล่า
เขานั่งไหนอะ
นู่นไงใกล้ๆเองอะเห็นป่ะ ไปเถอะ
เดี๋ยวก่อนฉันว่า
ไปอะ
ดูท่าแล้วเขาไม่พร้อมที่จะเจอพวกเราหรือเปล่าวะ
พร้อมอยู่แล้วครูเล็กแกสายฮา บอกให้เขาไม่ว่าอะไรเราหรอกเชื่อดิเวลาเขาเหงาเขาจะนั่งคนเดียวอยู่อย่างนั้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของเรานะที่ต้องไปปลอบเขาถูกป่ะ
เอางั้นอ่ะ
เออ
เออเออก็ได้
ไปเถอะปะไม่ต้องคิดมากปะ
ได้ได้โอเค ฉันขอก่อน ขอชิ้นหนึ่งไป
สบายเลยไปเร็วๆๆโทรศัพท์ไปด้วย เฮ้ยนี่ไง นี่ไงครู ครูเล็กอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครู
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
ขอขออนุญาตนั่งนะฮะ
ไปไงมาไงเนี่ย
เออคือว่าผมเนี่ยมารถนะฮะแต่ว่ายังไม่รู้จะไปไงเลยฮะ
โอ้นี่ก๊อต ไอ้มุกที่โรงเรียนของแกนะ เลิกเล่นได้แล้วมันฝืด แล้วนี่มาทำไมที่นี่เนี่ย งานการไม่ทำกันไง
กับ ตกงานนะครับครู ไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับพวกเด็กเส้นเอาไปกินหมดผมนี่เซ็งนะครับครู พูดแล้วเครียด
อ้าวครูครูลิครับว่าแต่ครูมีงานอะไรที่จะแนะนำพวกผมบ้างไหมฮะมีสักงานสองงาน
เฮ้ย
ผมขยัน
แกจะบ้าเหรอวะ
นะ
ครูเขาต้องเก็บแรงไว้เจอกับเด็กรุ่นใหม่นะเว้ยโหจริงกว่ารุ่นพวกเราอีก แกคิดว่าครูเขาจะเอาเวลาที่ไหน ไปหางานวะคิดมั่งดิ
เออครูครับ วันนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า แปลกๆนะฮะ ถ้าครูมีอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยบอกพวกผมได้เลยนะฮะ บอกได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องกังวล
เฮ้ยไม่หรอก ดูท่าแล้วเนี่ย ก็น่าจะกินดีอยู่ดีอยู่นะเหมือนตอนที่เขาสอนเราไงที่บอกว่าถ้าเกิดเรียนจบไปให้แต่งงานกับคนดีมีตังค์ เวลาสุดท้ายเนี่ยจะได้อยู่อย่างสบายอย่างนี้ไง
นี่ครูก็คงไม่ได้ทำงานแล้วมั้งคงจะนอนกินตังค์อยู่ที่บ้านคนเดียว เออ
เฮ้ย
นั่นแหละ เออ ครูครับ อย่าให้เครียดนะ เครียดเดี๋ยวผมจะงอกเอา
แปลกไม่ฮาเว้ย
น้องคิดเงินเลย
แปลกเว้ย
อะไรอ่ะ
ก็ของ เห็นเฮฮา
โอ้ ทำไมนะทำไม
เฮ้ย นึกถึงตอนเรียนกับแกนี่ก็ฮาเลยเหมือนกันนะสมัยเรียนแกนี่ตัวโจ๊กเลยนะเว้ย
เฮ้ยแต่ ว่าไม่หานะ คือดูอาจารย์เขาแปลกๆอ่ะดูอาจารย์เขาแบบ ใจคอไม่ดีเลยอะ
ใจคอไม่ดีเหรอ
แปลกๆนะเว้ย
เฮ้ยไม่หรอกฉันว่าแกคิดมากละมั้ง เอา เอางี้ถ้าเกิดแก เครียดนะแกลองโทรไปหาเขาไหมล่ะ โทรไปถามเขาเลย
เฮ้ยแต่ว่าอืม
เออลองโทรไปเลย
เออแล้วแกมีเบอร์เหรอ
อืมแต่มันเป็นเบอร์เก่าอะลองดูไหม
อ๋อเบอร์เก่ามีอยู่
เออมีอยู่ลองโทรไปดิ
ลองดูกัน อะไรนะ เอาเบอร์นี้ไง
อืม
เออใช่ใช่เจอแล้ว
ไม่รู้ว่าแกเปลี่ยนไปหรือยังอะเดี๋ยว
อ้าว อ้าวครูครับครูครับ อาจารย์ผมได้ไหมครับผมก๊อตนะครับ อ้าว ตัดสายแล้ว เฮ้ย
ใครบ้าดูดี
ลองโทรอีกรอบแล้วกัน
พูดจาให้มันรู้เรื่องแกชอบคุยไม่รู้เรื่อง
อะไร ไม่สามารถติดต่ออะไรเนี่ย โอ้โห ลองอีกรอบเผื่อติดเผื่อติดไม่แน่ไม่แน่ อีกแล้ว อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตัดสาย เฮ้ยไม่ใช่ดิ อะไรที่บอกว่าไม่สามารถติดต่อได้ขนาดเนี้ย
ปิดเครื่องเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวโทรอีกรอบแล้วกันสุดท้ายแล้ว
เอ้ยพอละพอละเอางี้ฉันว่าแกผิดเบอร์ละ
ฮะ อะ
เดี๋ยวฉันโทรหามิตรให้ดีกว่าฉันว่าเขาเปลี่ยนเบอร์แล้วล่ะ จริง
เอาเหรอเออลองดูลองดูแล้วกัน
เออแป๊บนึง
ไม่รู้ว่าทำไงแล้วเนี่ยติดต่อไม่ได้แล้ว
ฮัลโหลก้มฮัลโหลมิตรเหรอ เอ้ยมิตรมีเบอร์ครูลิกปะ เออเออเออก่อนเดี๋ยวจดจดเบอร์
โอเคโอเคเบอร์อะไร
อ่าศูนย์เก้าสอง
หนึ่งเก้าสองนะ
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
สี่ศูนย์สามหก
สี่ศูนย์สามหก
เอ้าตรงปะ
เฮ้ยนี่มันเบอร์เดียวกับที่โทรเมื่อกี้เลย
อ้าว ทำไมไม่ติดวะเออขอบใจมากเลยแค่นี้ทางกุ้ม
เบอร์ เบอร์เดิมนี่หว่า
เฮ้ย เบอร์เดิมเหรอ
เออเบอร์เดิมเนี่ยนี่ไง
อ้าว
เบอร์เดียวกันเลยเห็นไหม
งานเข้าละ
ทำไมวะ เออข้ารู้สึกแปลกๆนะเว้ย คือ เมื่อกี้นี้ข้าก็โทรไปตั้งหลายรอบนะ โทรไป ตอนแรกตอนโทรไปอะบอกว่าชื่อก๊อต พอบอกว่าชื่อก๊อตแค่นั้นแหละตัดสายเลยแล้วโทรไปอีกตั้งสามสี่รอบโอ้โห โทรไม่ติดอีก ไม่สามารถติดต่อได้ในขนาดนี้กรุณาติดต่อใหม่ด้วย ไม่ทำไงอะ
แปลกๆแล้วนะ
เออว่ามันแปลกๆแล้วว่ะ
เออเชื่อฉันได้ อืม
ช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะเผื่อฟุกนะเว้ย
มันจะดีเหรอวะ เฮ้ยนี่แกบ้าปะวะ ใครเขาจะมานั่งร้านกาแฟทุกวันเลยเนี่ยและอีกอย่างนะเว้ยแกลองคิดดูนะบ้านครูเขาอยู่ตรงอ่อนนุชร้านเนี่ยอยู่ตรงหนองจอกไม่ไกลไปหน่อยวะ
เพื่อน เชื่อเหอะ ช่วยหน่อยเผื่อมันฟุกไงคิดดูดิ ฉันน่ะเครียดมากเลยนะเว้ยบอกตรง
อืม เอาไงอะ
เอาเหอะเผื่อฟุกลองดูลองดูไม่เสียหายอะไร
อ่ะไป มั่นใจเลยจะอยู่เหรอวะ เฮ้ยนั่นไงครู
ยังไงครูอยู่นั่น เฮ้ย
เขาเห็น
อะไร
โอเค
ซุ่มไว้
ฉันว่าเราไปนั่งตรงนู้นก่อนจะได้ดูเขาถนัดไป
เอาวะ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย
ก็ไม่เห็นยากเลย แต่แกคอยเดินเลาะอันนี้ไปเลยนะไปรวบข้างหลังครูแล้วล็อกตรงคอหอยไว้ถ้าส่วนโทรศัพท์มือถือกระทองอ่ะฉันจะจัดการเองหลังจากนั้นเนี่ยเสร็จสับ จบงานปุ๊บเราไปเจอกันที่รถโอเคดิว
เออว่ะนี่น่าจะได้เป็นหมื่นๆแล้วนะ
เออ
เฮ้ย บ้าเปล่า
อะไร
นี่เราจะมาขอโทษครูนะเว้ยไม่ได้จะมาปล้นนะหน่อยโอ้โห
เอาเอาเหรอ โอเคโอเคไม่เห็นจะยากเลย ก็เดินไปขอครูเขาตรงๆดิบอกครูครับผมขอโทษครับบอกตรงๆแค่เนี้ยมันยากตรงไหนมันแมนไปเลย
เออว่ะ
แต่ ฉันไม่แนะนำให้ไปขอโทษตอนนี้ว่ะดูพฤติกรรมเขาแล้วไม่ควร
โอเค ตามนั้น ครูครับ ครูครับ ครู ผมจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานด้วยนะครับครู ครู ผมรู้นะว่าครูโกรธผม ผมรู้ด้วยว่าผมมาเล่นแรงเกินไปอ่ะ แต่ผมขอร้องแหละครู ถ้าครูไม่อภัยให้ผมอ่ะ ผมอ่ะจะ ครูครับ ผมรู้นะ ว่าครูเนี่ยชอบอานาชีด ผมเตรียมอานาชีดมาให้ครูด้วยแหละ ครูตั้งใจฟังผมให้ดีๆนะครับ ควรคิดพินิจให้ดี ค่าเทอมที่จ่ายไปนี้ จะได้มีความรู้สะสม แต่ว่าครูจ๋า ผมคิดถึงการมะยม ช่วยอภัยให้ผม เอาก้านมะยม มาตีสักที ชอบไหมครับครู เป็นไงเสียงผม ครูครับ ไม่ได้ผลว่ะ นี่จัดไม้เด็ดเลยนะเนี่ย
ไม้เด็ดบ้าอะไรของแกล่ะแค่แกเล่นทำกูเขาอายคนไปทั้งร้านเงี้ย ก็สมควรแล้วแหละ อายแทนครูเลยเนี่ย
โอ้ย เซ็งว่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อยู่แบบนี้ไม่สบายใจเลย
ฉันบอกแกแล้ว ว่าอย่าเพิ่งไปขอโทษเขาตอนนี้ อืมกินน้ำกินท่าก่อนไว้
เออขอบใจมากเพื่อน
จะได้ชื่นใจ แกไม่ฟังฉันเอง
เออ อะไรของแกวะ เออนี่แกมีอะไรแกก็บอกข้ามาเลยดีกว่ามีอะไร
อืมอย่างนี้อ่ะงั้นแกดูนี่ นี่คือความผูกพันนะ
เออ
น้ำเนี่ย เห็นสีดำปะ
เออแล้วทำไมอ่ะ
นี่คือปัญหา แกลองดูนี่ ถ้าฉันหยดไอ้นี่ลงไปเนี่ย ยิ่งหยดหยดลงไปเรื่อยเนี่ย ในความผูกพันเนี่ย ปัญหามันก็จะมากขึ้นปะ ถูกไหม
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนกัน ถ้าแกยิ่งไปง้อเขาเยอะมันก็เหมือนยิ่งไปคนน้ำแบบเนี้ย คนไปเรื่อยคนไปเรื่อยยิ่งง้อก็ยิ่งคนแล้วสุดท้ายน้ำมันจะใสปะ
ก็ไม่ใสทำไม
อืมมันก็ขุ่น
แล้วไงต่ออ่ะ
แกไม่สงสัยอะว่าจะทำยังไงวิธีการแก้เนี่ย
ยังไงวะ
มันก็ต้องใช้เวลาไง เวลาแกใช้เวลาไปเรื่อยๆเนี่ยนะน้ำที่มันขุ่นๆมันก็จะตกตะกอน แล้วข้างบนมันก็จะใส มันก็เหมือนความรู้สึกของแกกับความรู้สึกของครูไง เข้าใจปะ
เออเข้าใจ แล้วแกจะให้ข้าทำไงวะ
ก็ต้องใช้เวลาไงเพื่อน
อืม
อืมแกเข้าใจแล้วใช่ปะ
ข้าเข้าใจวะ ข้านึกออกแล้วที่แกบอกอะ
อืม
แกนี่แม่งโคตรฉลาดเลยวะ
อือหือ
ข้าเข้าใจแล้ว คือครูเขาเนี่ยเป็นครูสอนเราที่มหาลัยใช่ป่ะ
อืม
ทีนี้เขาก็ต้องรักเราใช่ป่ะเพราะว่าเราเป็นนักศึกษาใช่ป่ะ
อืม เออ
ฉะนั้นแล้ว
แล้วแกจะทำอะไรของแกวะ
เดี๋ยวก็รู้เพื่อน
ทำอะไร นี่ ฉันหลงกล เชื่อแกได้ไงวะเนี่ยมันจะได้ผลวะ
ได้ดิ ต้องลอง ของแบบนี้ไม่ลองจะไปรู้ได้ไงวะ ไปเลย
จะดีวะ
ดีดิไปดิ
เฮ้ยไปโอเคแกนำเลย
เชื่อ ลองดูสักตั้งนึง
เอาเว้ย
นายสมนึก มาครับ นายจงรัก
มาไอ้บ้านนั้นมันชื่อพ่อฉัน
เอาละเฮ้ยรอเล่นรอเล่นโทษทีนะ
เออ
เอามาเอามา นายจงทำดี
มาครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เออ ว่าแต่วันนี้เราจะมาทำอะไรวะ
อ้าว ก็จะมาง้อครูไง
อ๋อโอเคโอเค
เออ
มามามา
เอาใหม่นะ
เออ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มาง้อครูครับ
ใช่พร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครูครับ
ครูครับเราลูกศิษย์ขอโทษครั
พวกลูกศิษย์ขอโทษคร บั
บ
เฮ้ย ฉันบอกแกแล้วว่ามันไม่ได้ผลว่า
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยๆนะเราก็ได้ทำแล้วไม่เป็นไรหรอก
นี่ ถ้าแกคิดจะทำอะไรบ้าๆแบบเนี้ยนะแกทำคนเดียวเลยฉันไม่เอาด้วยแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยรอก่อนดิ เฮ้ยฉันขอโทษนะเพื่อน ฉันไม่คิดนี่ว่าครูเขาจะโมโหขนาดนั้นน่ะ
แล้วฉันพูดอะไรไปแล้วแกฟังไหมอ่ะ ยังไม่เคยฟังอ่ะ
เออเออ ถือว่าฉันยอมแกแล้วกันนะไม่เถียงแกแล้ว รอก็ได้ครับ
เฮ้ยก๊อต ฉันขอโทษนะเว้ยที่ฉันโมโหใส่แกไปวันนั้นอ่ะ
เพื่อนรัก แกรู้ไหม ว่าฉันน่ะคิดอะไร แล้วทำไมฉันต้องทำตัวบ้าๆบอๆแบบนี้
ทำไมวะ
เพราะแต่ก่อน เวลาเราทำตัวเละเทะนอกมหาลัยอะนะ ครูเขาไม่เคยหวงตัวเองเลยนะ รู้ป่ะ เขาไม่สนใจเลยนะ ว่าเขาจะอายหรือเปล่าเวลาเขาเตือนเราอะ ทั้งๆที่เราก็รู้อยู่ว่า
อืม
ครูเขา ไม่พอใจเราขนาดไหน
อืม
แล้วรู้ไหมว่าเขาอดทนให้เรามากขนาดไหนอะ
อืม แกเลยแคร์ความรู้สึกของครูเขามากสินะ ก็คงจะดีนะ ถ้าเราเนี่ยมาได้เริ่มต้นกันใหม่
เริ่มต้นใหม่
อืม
เออใช่ ฉันนึกอะไรออกแล้วเพื่อนเอ้ย
อะไรของแกวันนี้
ฉันมีไอเดียว่ะ
หวังว่าจะไม่ใช่
เดี๋ยวรู้กัน
อ่า นี่ ก่อน ฉันจะยอมทำตามที่แกบอกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเลยนะเว้ย
เออแกเงียบๆไปแล้วก็ดู ฟังเข้าไว้ ฟังนะ เออ ครูครับสวัสดีครับ ครูคือคนที่สอบสัมภาษณ์ผมเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะ ผมเข้าใจนะฮะที่ผ่านไปเนี่ยผมทำผิดมามาก แต่ผมขอนะครับ ให้ครูทำความรู้จักกับผมใหม่อีกครั้งนะ เราได้โปรดช่วยพิจารณาพวกเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผม
เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ เล่นใหญ่เว้ยเล่นใหญ่
สวัสดีครับผมสมจิตประดิษฐ์มนูญธรรมครับ
เออสสวัสดีครับผมจงทำดีศรีธัญญาครับ
ได้โปรดช่วยู
โปรดคร ช่วย
รบกวน
รบกวนครูช่วยพิจารณารับพวกผมเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
รบกวนครูช่วยพิจารณารับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ
โอเค อุตส่าห์ตั้งใจมาพูดพร้อมกันสักขนาดนี้นะ ตกลง ครูยินดีต้อนรับเธอเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของครูนะ แต่ว่าจะ ครูเองน่ะครูยังไม่เคยพูดเลยนะว่าครูน่ะตัดเธอสองคนออกจากการเป็นศิษย์เป็นครูกันน่ะ
ครูครับ แต่ว่าเรื่องวันนั้นเนี่ย
ไอ้เรื่องวันนั้นน่ะนะ ไอ้เรื่องวันนั้นน่ะครูน่ะโกรธเธอจริงโมโหเธอจริง แต่เพราะความพยายามของเธอทั้งสองไง ครูก็เลยต้องยอมใจพวกเธอจริงๆเลยอ่ะ
งั้นก็แสดงว่า ครูให้อภัยแล้วใช่ไหมครับ
คนเราอะนะ จะทำอะไรอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่จะกันไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้อ่ะ มันจะต้องมีรูรั่วทั้งนั้นนั่นแหละ มันอาจจะเกิดจากความผิดพลาด หรือไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่เมื่อมันเกิดปัญหามาแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขปัญหาพวกนั้นได้หรอก อ่ามันอยู่ที่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องปรับปรุงแก้ไข ไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนั้นขึ้นมาอีก
เออแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับครูคือทุกครั้งที่ผมมาร้านเนี่ย ผมมักจะเจอครูอยู่ตลอดเลยครับเพราะอะไรครับครู
ครูก็แค่อยากจะมาพักผ่อนสมองครูบ้างอะสิ และอย่างเธอก็เห็นบรรยากาศที่เนี่ย แค่เรามานั่งหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปเนี่ย มันก็พอเพียงแล้ว ครูก็เหมือนพวกเราอะนะ ที่มีปัญหาส่วนตัวเยอะแยะ ที่เอามานั่งเครียดเอามานั่งคิดอยู่คนเดียวอะ บางทีอะ พยายามขอโทษแล้วแต่มันก็ไม่ได้ผลน่ะ แต่ยังไงน่ะ ครูก็ต้องขอบใจเธอทั้งสองคนเลยนะ
ขอบใจ เอ่อแล้วครูขอบใจพวกผมสองคนทำไมครับ
อืม
เหมือนพระเจ้าให้ครูได้เห็นนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ความพยายามและความสุขของคนเราเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยพยายามอย่างที่สุดหรือยัง ส่วนเวลาเนี่ย มันก็เป็นเงื่อนไขให้ทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นเราน่ะเปลี่ยนใจให้ใครนะเข้ามารักเราในระยะเวลาสั้นๆน่ะมันไม่ได้หรอกนะแต่เราพยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยไม่จมอยู่กับความผิดได้
อืมผมก็แค่อยากให้ครูได้เติมเต็มความสุขอย่างเต็มที่ครับครู
ยังไงอ่ะ
คือ การทำทานอ่ะ ก็เป็นการส่งต่อความสุขอย่างหนึ่ง ส่วนคนที่ทำอ่ะ ก็จะพลอยได้ความสุขไปด้วย ผมว่า
แกนะนะแค่อ้าปากนะฉันก็เห็นเข้าไปในลำไส้ใหญ่ของพวกแกแล้ว เอาเป็นว่างั้นมื้อนี้เดี๋ยวครูเลี้ยงเอง
จริงเหรอครับ
ดิว
สุดยอดเลยครับครู
ขอบคุณพระเจ้า ที่ส่งคำใบ้มาแก้ปัญหาความทุกข์ในใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รู้ชัดแล้วล่ะว่า หากวอนขอ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพวกเราเลยจริงๆ มวลการสรรเสริญทั้งหมด ขอมอบแด่อัลลอฮ์
ถ้าไม่อยากพลาดละครตอนใหม่ๆของพวกเรา กด subscribe เดี๋ยวนี้ กด กดแล้วกด กดดิ กด กดแล้ว กด กดด้วย กด อ้าว ปืนปลอมดีหว่า ปืนปลอมนะเด็กๆนะ ปืนปลอม แต่เด็กๆต้องกดด้วยนะ กดนะ กด กดเร็ว กด กด กดสิ กด กดว่าให้กดไง ยังไม่กดอีกเหรอ กดสิ กด เดี๋ยวเดี๋ยวจะยิงเลย